สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 6 สิงหาคม 2567 พี่น้อง วันอังคารนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันพี่น้อง มาดูวันที่ 5 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะ มาดูกันค่ะ วันที่ 5 นะคะ ทุกท่านใจให้เด่น 2 และ 9 วันนี้มาทั้ง 2 และ 9 เลยนะคะ แต่ว่าใจจับคู่หลุดพี่น้อง มา 9 2 4 8 9 นะคะ มาทั้ง 2 และ 9 เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันมาไหม มา 2 พี่น้องวันนี้ 7 หลุดนะคะ ทุกคนเสียดายเนาะพี่น้องเนาะก็จับคู่หลุดกันไปนะคะ จับแต่ 9 7 พี่น้อง ในเด่นประจำวันก็มีอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าในประจำวันใจมีหลายประจำวันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน เรามาดูนะคะ วันที่ 6 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่ 9 และ 1 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 94 98 92 93 1 ค่ะ 19 14 18 12 ค่ะทุกท่านประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 1991 มักบ่เนาะพี่น้อง พี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะบ่มักก็ให้ผ่านได้พี่น้อง ผู้ที่ใจชอบวันนี้ใจชอบ 1881 นะคะ มักบ่เนาะจ้า มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 นะคะวันอังคารเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33 3 กับ 8 นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ค่ะทุกคนค่ะวันนี้สำหรับวันอังคารนะคะ ใครชอบเลข 0 ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันก็ 0330 0880 0 220 นะคะ ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะโชคๆมันๆสุบูสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า